ร้าน Terbikeshop พามาพบกับ Z900 ปี 2017 นะครับ ราคาเงินสดเปิดที่ 219,000 บาท ก็ มาชมของแต่งเจ้ายักษ์เขียวกันดีกว่าของ Z900 คันนี้
ไอ้งูเขียวดิ
งูเขียว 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 อันนี้ได้ชิวหน้าแต่งนะครับ ไล่น็อตเลดมาพร้อมเลยน็อตสีทอง แล้วก็ไฟหน้าไฟเลี้ยวหน้า ขออภัยครับ ไฟเลี้ยวหน้าของโคโซ่นะครับ แล้วก็ ปั๊ม อะไรครับ
แต่งซี่แบมโบ้แบมโบ้เป็นแบมโบ้นะครับ
โอเคแบมโบ้แบมโบ้คันนี้ แล้วก็กระปุกน้ำมันเบรกของแบมโบ้ด้วยไหมเนี่ย
แบมโบ้ดิ
โลโก้ใช่
โบ
แล้วก็ กันสะบัดไฮเปอร์โปร
ไฮเปอร์โปนะครับขาจับ RSV นะครับผม แล้วก็มือคัดแต่งนะ
ครับผม ของ TWM นะครับผม
ของ TWM นะครับผมปรับของแท้นะฮะ
ปรับได้
เนี่ยของแท้คุณเขารู้ว่ามันจะมันยังไงนะฮะ
นัง มันจะมีเสียงดังกริ๊กกริ๊กกริ๊ก
ของแท้แน่นอนนะครับผม
แล้วก็
มีอะไรต่อครับพี่
กระจกปลายแฮนด์ของ Racing Power
ของ Racing Power นะฮะต่อมามีอะไรอีกของแต่งก็เต็มนะคันนี้เนาะ
โอเคครับผม กาดหม้อน้ำมาให้แล้วนะครับผมวันนี้แล้วก็
กลับมาน้ำแต่งนะครับ
กันล้ม
อารมณ์หน้านะครับของอะไรเอ่ยแม็กเทคเนาะ
ใช่ครับแม็กเทค
แม็กเทคครับ สวยนะคันนี้
ไล่น็อตทองมาทั้งคันเลยคันนี้
แบบว่าอะไรนะ รถช่วยชีวิตคุณได้นะครับเมื่อยามขาดสน
<laughs> ถอดอะไรแต่งไปขาย part นี่โอ้โห จัดเต็มมากเลย part คาร์บอนดู
นะครับคาร์บอนนะ
สวยๆเลยครับ
จะไล่น็อตเลนมาเต็มลำเลยนะ โอ้ปลายท่อยี่ห้ออะไรครับพี่
ปลายท่อของ JP Racing ใช่ไหม
เป็นไทเทเนียมใช่ไหม
ไทเทเนียมใช่ อันนี้ช่วยได้คุณได้เยอะเลยตอนขัดสน
ขาดสนเมื่อไหร่ก็อย่าลืมนะนึกถึง JP
ครับ <laughs>
แล้วมีอะไรนะมียกท้ายแต่งด้วย
Spoon ยกท้ายแต่งแล้วก็กันล้มหลังเนาะ
ของไม่เทคครบเซตเลยอ่ะ
ของแม็กเทคครบเซตเลยแล้วก็ ท้ายสั้น
แบบเฟก
แข็งมากบอกเลย
ยี่ห้อเฟกครับแข็งแรงมีไฟเดตาแมวมาให้ด้วยเห็นไหม ว้าวนะครับ
แล้วก็ part ท้ายคาร์บอน พร้อมกับครอบท้ายคาร์บอน
เป็นลาย Kevlar นะครับ
แล้วก็อะไรนะ มีเบาะเดิมให้ด้วย
มีเบาะเดิมให้ด้วยคันนี้มีเบาะเดิมให้ด้วยนะครับเบาะแต่งนะ
ใช่ครับ เบาะแต่ง
เป็นเบาะแต่งนะครับเห็นไหมเบาะแต่งนะครับ
แล้วก็นิ่มๆเลยเบาะแต่ง
นิ่มๆดูยางของอะไรพี่
ยางของ Rosso 2 นะครับผม Pirelli Rosso 2 เต็มๆกันเลย
ดอกเนื้อเต็ม เต็มนะครับ
แล้วก็โซ่สเตอร์ยังใช้ได้ยาวเลยครับผม แล้วก็มี Quick Shifter
มี quick shifter มาให้ด้วยนะครับเตะมันแน่นอน พักคาร์บอนเต็มลำเนาะ
โคตรสวยเลยคันนี้
ไล่น็อตเลนเต็มลำถูกต้องครับดูต่อแล้วฮะ
แล้วก็ถังนี่
นี่มีครอบถัง
เนียนๆเลย
ของเนี่ยอะไรพี่
ของอะไรนะวูด
วูดของวูดนะครับเป็นคาร์บอนแท้นะครับ
วูดอ๋อ มองไม่ค่อยชัด
คาร์บอนแท้ทั้งอันหมดเลยนะเป็นของบูธนะครับยี่ห้อนี้การันตีนะครับโคตรแพง
อันนี้
มาดูดีกว่าเลขไมล์เท่าไหร่พี่
หลวงยากนิดนึงติดมือ คันนี้วิ่งมา 46,817 กิโล
ที่40,000 โลเหรอ มาดูดีกว่ารถ40,000 โลใช่ไหม ดูนี่คือรถ40,000 โลนะครับ
อยู่ครบทุกอย่างกิ๊บกิ๊บเลย
ดูดิ อยู่ครบหมดเลยผมให้ดูนะครับ ครบอ่ะดูดิ พวกแบบมาร์คเมิร์กอะไรอยู่ครบหมดเลยอ่ะเห็นไหมดูเห็นไหม
ปอกหง ใช่
ยังอยู่
ปอกแฮนด์เขาเนี่ยยังกิ๊กอยู่เลยเนี่ยไม่มีขี้เกลือไม่มีขี้ใครใครเลย
ดู ปลอกแฮนด์ ไม่มีอะไรเลย ดูครับปลอก
ขี้ใครใครก็ไม่รู้
ลืมฟังเสียงท่อหน่อยดีกว่าฮะ
เปิดไว้เปิดไว้
เอาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับ
เอาแบบซอฟๆหรือเอาแบบ เร้าใจไปเลย
จะได้ไขว่คว้าครับ
จัดไป
จะกวกใครมาไหมเนี่ย โอ้โหดับ อ่ะ
ดับไปเลยก็ ใครสนใจ Z900 คันนี้ก็อย่าลืมทักมาที่เพจร้าน Terbikeshop นะครับหรือสนใจเข้ามาดูตัวจริงที่ร้าน Terbikeshop ตั้งอยู่กทมเขตหนองจอก นะครับผมติดอยู่ข้างถนนเลยขับมาก็เจอแล้วครับผม จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับผม
สังเกตง่ายๆแล้วเราอยู่ข้างอะไร
หมู่บ้าน
บ้านนะครับ
หน้าหมู่บ้านเลย
หน้าหมู่บ้านศึกษานะครับผม
ก็จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้ผมส่งไฟแนนซ์ไปหาคุณถึงที่เลยนะครับผมขอแค่คุณบอกมาว่าอยากออกกับเรา
โอเคครับ
<laughs> ครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ